สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูหน่อยอีกแล้วนะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะทำขึ้นมาเพื่ออธิบายใบกิจกรรมนะที่เราจะ ทำเป็นการบ้านกันในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาแบบมีเงื่อนไขนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะคุณครูก็ย้ำอยู่เสมอทุกๆ ครั้งของการทำใบงานหรือใบกิจกรรมนะคะว่านักเรียนเนี่ยจะต้องอ่านคำชี้แจงให้เข้าใจก่อนนะคะว่าโจทย์เนี่ยกำหนดอะไรแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยทำอะไรนะคะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นเลยนะคะ นักเรียนก็จะต้องเขียนชื่อนะคะ ชั้นเลขที่นะคะมาให้ครูด้วยนะคะ เพราะว่า จะมีบางคนนะคะส่งงานคุณครูมาเนี่ยไม่ได้เขียนชื่อชั้นเลขที่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คุณครูฝากให้นักเรียนนะคะ เวลาที่ทำใบงานหรือใบกิจกรรมนะไม่ว่าจะทำลงไปในสมุดหรือปริ้นมานะคะก็ให้นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของเงื่อนไขก่อนนะคะคำชี้แจงว่าโจทย์เนี่ยกำหนดให้อะไรมาบ้างนะคะแล้วก็ค่อยมาพิจารณาในการ ทำ ใบงานกิจกรรมของเรากันนะคะ คำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ที่กำหนดให้นะแล้วเติมคำตอบลงในตาราง โดยมีเงื่อนไขว่าต้องจัดตารางการรับชมการแสดงทางวิทยาศาสตร์เป็นยังไงคะ จัดให้ครบทุกรายการภายใน 1 วันนั่นเองนะคะ ในส่วนของรายการวิทยาศาสตร์ตรงนี้นะคะ ต้อง ครบทุกรายการนะ แต่มีเงื่อนไขกำหนดว่าจะต้องครบทุกรายการภายใน 1 วันเท่านั้นนะคะ เราก็มาพิจารณาก่อนว่ามีรอบการแสดงนะคะอะอะไรบ้างนะคะ แล้วมีซ้ำกันหรือชนกันในช่วงเวลาหรือไม่นะคะทีนี้เวลาที่นักเรียนเลือกมาทำนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกเพียงรอบการแสดงนะ จะเลือกเช้าหรือจะเลือกบ่ายก็ได้ ไม่ต้องเลือกมา 2 รอบนะคะ เลือกเอานะคะว่าการแสดงชุดนี้นะคะ จะอยู่ในช่วงเช้าก็เช้าอย่างเดียวนะ ก็ตัดรอบบ่ายทิ้งไปเลยนะ เราก็มาดูว่ารอบเช้ามีรอบไหนบ้างที่ซ้ำกัน หรือมีชุดการแสดงไหนบ้างที่ซ้ำกันนะคะ รอบเช้าก็มีตรงนี้เนาะ9โมงถึง 10โมงนะซ้ำกันอยู่ 3 รายการนั่นเองค่ะ ส่วน รอบบ่ายนะคะ แล้วก็ ช่วงรอบเช้าก็คือ 10 โมงถึง 11 โมงซ้ำกันกี่รายการนะคะ ก็คือซ้ำกัน 2 รายการตรงนี้นะคะ ส่วนรอบบ่ายนะคะ ก็ดูว่ามีซ้ำกันกี่รายการนะคะในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ ก็มีอันนี้นะคะบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงนะ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะคะ ก็จะซ้ำกัน 2 รายการนะคะ สีม่วงนะคะ คราวนี้สีฟ้านะคะก็จะมีซ้ำกันอีก2รายการนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ช่วง 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะก็จะมีในส่วนของรายการที่ซ้ำกัน คราวนี้เนี่ยเวลาที่นักเรียนพิจารณาหรือจะเอามาลงในส่วนของการกำหนดรอบการแสดงนะ แล้วก็อันนี้ก็ให้นักเรียนเนี่ยดูว่าถ้านักเรียนเลือกรอบเช้าแล้ว รอบบ่ายนักเรียนตัดทิ้งไปได้เลยนะ ไม่ต้องนำมาพิจารณานะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูสัก2ตัวอย่างก็แล้วกันค่ะ เรามาดูว่าช่วงเช้าเนาะเราต้องพิจารณาช่วงเช้าก่อนนะคะ ก็ไล่ตามลำดับเวลาเนาะเวลาก็จะเริ่มที่9 นาฬิกานะคะ อันนี้ก็จะเริ่มที่ 9 นาฬิกานะ เราดูช่วงเวลาเริ่มต้นนะ แล้วก็ไปดูช่วงเวลาสิ้นสุดนะคะ ก็เป็น 16 นาฬิกา ฉะนั้นแล้วนะคะ ในส่วนของรอบการแสดงจะต้องเริ่มด้วย 9 นาฬิกาแล้วก็ 16 นาฬิกานะ เวลานักเรียนทำนะคะ ก็ให้นักเรียนนะใช้ดินสอในการ ทำลงไปในกระดาษทดหรือเศษกระดาษก่อนนะคะ แล้วก็เวลาที่นักเรียนได้คำตอบที่ถูกต้องแล้ว แล้วก็มั่นใจแล้วค่อยมาลอกลงไปในส่วนของใบงานหรือในสมุดการบ้านของนักเรียนนะคะเวลาที่นักเรียนทำก็ให้นักเรียนนะคะ ลอกโจทย์นะคะ ตามที่ใบกิจกรรมที่ครูมอบให้เนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ ค่อยๆทำลงไป ในสมุดการบ้านของนักเรียนนะคะ แต่ถ้าบ้านนักเรียนคนไหนมีเครื่องปริ้นนักเรียนก็สามารถที่จะปริ้นแล้วก็ทำใบงานลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งคุณครูนั่นแหละค่ะ เรามาดูค่ะ คุณครูก็ให้นักเรียนดูนะว่าเราจะพิจารณาในช่วงเช้าก่อนนะคะ คราวนี้ช่วงเช้าเราก็ดูช่วงเวลาที่มันมีการซ้ำกันนะคะ อันนี้มี 9 โมงถึง 10 โมงเนี่ย9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาเนี่ยทั้ง 3 ช่วงนะคะ เราจะพิจารณาช่วงไหนดีนะคะ ถ้าเราเลือกของเหลวล่องหนเห็นไหมคะถ้าเราเลือกของเหลวล่องหนนะคะ ก็จะมี 2 ช่วงเวลาเราจะเลือกเช้าหรือบ่ายนะคะ พลังมหาสนุกมี 2 ช่วงเวลาเหมือนกันนะคะ เวลาเราเลือกแบบนี้นะ ให้นักเรียนดูว่า ช่วงเวลาที่มันซ้ำกันหรือใกล้กันนะคะ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เราก็ เราอาจจะต้องลองผิดลองถูกเนาะ อันนี้คุณครูก็ลองเลือกมาก่อนนะคะ ครูก็เลือกมาเลยนะคะว่าเป็นพลังมหาสนุกเนื่องจากว่า อยู่ในช่วงเช้าแล้วก็ ดูช่วงเวลาที่มันซ้ำกันนะคะ เดี๋ยวนะมหาสนุก นักเรียนดูนะ คุณครูจะอธิบายให้ดูนะ พลังมหาสนุกที่คุณครูเลือกนะคะ อันนี้นะที่ให้ดูเป็นตัวอย่าง 9 นาฬิกาแต่มันมีช่วงซ้ำกันของเวลาช่วงบ่ายนะคะ ก็คือ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 2 ช่วง แต่พอดีว่าช่วงตรงนี้ค่ะมันเป็นช่วงที่หลังจากอันนี้นะคะ เราก็พิจารณาได้ง่ายๆเลยว่าถ้ามันเกิดหลังจากนี้นะคะ เราก็ต้องเลือกอันก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้เราสามารถตัดออกไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเลือกไปแล้วเห็นไหม เราก็ตัดออกไปได้เลยนะคะ พอเราเลือกไปแล้วเนี่ยอันไหนที่ซ้ำกันนะคะเราเลือก9ไปแล้วอันอื่นก็ต้องตัดออกไปด้วยเหมือนกันนะเพราะว่ามันซ้ำกันแล้วไง เห็นไหมคะอันไหนที่ตัดออกนะคะ เราก็จะมีตัวเลือกที่น้อยลงและ พอตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่1ได้แล้วนะตัวอย่างที่2จะเลือกช่วงเวลาไหนก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่ตั้งแต่10โมงเป็นต้นไปใช่ไหมคะนี่ตั้งแต่10โมงเป็นต้นไปนะคะคราวนี้10โมงเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมี2อันสีน้ำเงินนะ อันตรงนี้นะคะสีน้ำเงินนะ มี2อันนะคะก็10โมงถึง11โมงเนี่ยมี2รายการนะคะแล้วเราจะเลือกอันไหนนะคะเราก็ดูด้วยนะคะว่าอันไหนมาก่อนกันนะคะช่วงเวลาอันนี้10นาฬิกาถึง11นาฬิกาเหมือนกันก็จริงแต่เรามาพิจารณาช่วงบ่าย ถ้าสมมุติว่าเราเลือกช่วงบ่ายเป็นอันนี้นะคะมันจะชนกันหรือซ้ำกันไหมนะคะถ้าเราเลือกไปแล้วนะคะเราต้องตัดอันนึงออกไปใช่ไหมเราก็มาดูนะคะเราก็เลือกช่วงเวลาที่มันใกล้กว่านะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมของเหลวล่องหนยังไงยังไงนะคะของเหลวล่องหนเนี่ยอันนี้นะคะก็ต้องเป็นอันนี้คำตอบของตรงนี้อยู่แล้วนะคะลูกศรสีน้ำเงินเพราะว่าอะไรมันเหลือรายการเดียวนะคะ เราจะเลือกอันไหนดีเพราะฉะนั้นเราจะไม่เลือกของเหลวล่องหนอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องตัดอันนี้ออกไปได้แล้วนะคะก็จะเป็นไข่มหัศจรรย์นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันซ้ำกันจากข้างบนเพราะข้างบนเนี่ยมันเหลืออันเดียวไงเราก็เลยตัดออกไปได้เลยนะคะก็จะเป็น10โมงถึง11โมงนั่นเองค่ะ อันไหนที่เลือกไปแล้วเราก็ตัดออกเห็นไหมตัดออกนะคะอันนี้ก็ ตัดออกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ตัดออกไปแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเลือกที่น้อยลงเนาะตัวเลือกที่น้อยลงอันไหนเราเลือกไปแล้วนะคะเราก็ลบออกไปได้เลยนะตัวเลือกที่น้อยลงเห็นไหมเราก็จะเหลืออีก3รายการนั่นเองค่ะ3รายการนักเรียนก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาอันไหนมาใส่ก่อนแล้วก็หลังนะ3รายการนี้นะคะที่เหลือเนาะก็ฝากนักเรียนนะคะไปทำเป็นการบ้านนะแค่3